สวัสดีครับ บ่าว นิคมครับ มื้อนี้มารายงานตัวแล้วครับ <coughs> ว่าสิเฮ็ดแนวกินว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าว นิคมสิเฮ็ดแนวกิน ว่ามีไก่อยู่ นี่แหละ ถุงหนึ่ง <laughs> ซื้อไก่มาจากตลาด <laughs> ก็เลยว่าสิเฮ็ดแนวกินว่าซั่น อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง ได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ครับ ช่วงนี้ประมาณ 4 โมงละ หาเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้อง ไป นี่แหละครับ ครัวพอเพียงเฮา เป็นไงพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ท่งอยู่ตาคือเก่าครับนี่ ครัวพอเพียงนะ นี่ มีไก่อยู่ถุงหนึ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกิน กินอยู่สองคนนี่แหละ อ่อมบ่ อ่อมไก่ อ่อมไก่ นี่ละครัวน้อย ครัวกะทัดรัดครับ เฮ็ดเอาเอง ครัวกะทัดรัด เผ็ดบ่น้อ ตำแจ่วก่อนพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ต้องตำแจ่วก่อน อยู่สองคนครับ ลูกเต้าเขาเจ้าอยู่ในบ้านหมดละ ก็เลยเฮ็ดแนวกินเอง กินเอาเอง ว่าสิอ่อมไก่ครับเนี่ย อ่อมไก่ อ่อมไก่ นี่ละวัตถุดิบเฮา อ่อมไก่ ใส่ผักจักหน่อย นี่ครับ อยู่บ้านอยู่ท่งอยู่ท่า กินประมาณนี้แหละครับพี่น้อง กองเขา กองเขา กองน้อยๆ นั่น หยังเนาะนี่ หึ หยังวะ โอ้ย เอาพี่น้อง นั่น เดี๋ยวกำลังกด เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บผักก่อนครับพี่น้อง นี่ สวนน้อยเด้อพี่น้องนี่ สวนน้อยอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ นี่ สวนน้อยครับ พวกน่ะ มีผักหอม ผักสลัด อันนี้ก็ผักขี้เหล็ก นี่ก็ปูนผัก บักเอื้อ บักฮุ่ง ปลูกไว้ข้างเฮือนนั่นแหละครับ อ่ะ ไปเก็บจักคราวก่อนพี่น้อง ได้ผักมาแล้วพี่น้องบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อน ว่า อันนี้คืออ่อมไก่เฮาเด้อครับเนี่ย อ่อมไก่ครับนี่ เอาจานก่อน นั่น โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตัวน่ะพี่น้อง ไหลห่วยๆ เลย ตัวนั้น ว้าย ว้าย เฮีย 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 เฮีย
มากินข้าวนำกัน มานั่งนี่ นั่งนี่
บ้า บรรยากาศในทุ่งยุทธา พี่น้องเอ้ย
กินข้าวในป่าพี่น้อง
อันนี้หยังเฒ่า อันนี้คือ
มื้อนี้ผัวมาเฮ็ดแนวกินสู่กินพี่น้อง ก็เลยมากิน
อันนั้นอ่อมไก่ อ่อมไก่
อ่อมไก่ใส่
อ่อมไก่ใส่ผัก อันนี้อ่อมหนูเนี่ย อันนี้อ่อมหนู หางหนูมื้อเช้านี่ ได้มาตัวหนึ่ง ก็เลยได้
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยว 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 อันดับแรกเฮาให้เจ้าที่กินก่อน ให้เจ้าที่เจ้าทางกินนำก่อน เฮามากินข้าวในป่า เฮาต้องให้เจ้าที่เจ้าทางกินนำ
ขออนุญาตเด้อ ลูกหลานมากินข้าว
ต้องให้เจ้าที่กินนำจ้ะ
ให้เจ้าที่ให้ปู่ให้ย่า ตัวละ นั่นได้ละ เอาละ วางไว้นั่นละ ใส่กกไม้ก็ได้ นั่น
มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางกินข้าว
ต้องเคารพ ครับเจ้าที่ตัว ครับกินอยู่ในป่าก็ได้ เอามาพี่น้องมาบาดเนี่ย ได้เวลากินแล้ว ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย ประมาณ 5 โมง 8 เที่ยง
ข้าวเช้า ข้าวเช้าพี่น้อง
มันก็เสร็จภารกิจ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเด้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ ก็สิแซ่บเลยเนาะ ผัวเฮ็ดแนวกินสู่กิน อุ้ย เสียงนกก็มี
กระรอก
โอ้ กระรอกแต่
นกกดปูด ปวดน่ะ เป็นไงฝีมือข่อยเฮ็ด
แซ่บ
อากาศหนาวๆ ต้องกินร้อนๆ
เอา อันก่อนเลย พอมีลูกโดดพร้อม
นั่น
ลูกโดดมันก็นะ
ลูกโดด
โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อันนี้ขั่วหนูครับเนี่ย มันขมเลยเนี่ย
เป็นไง ขมดีปะ
ขมดิวเลย
นะ แซ่บ แซ่บ บ่กินหนู
เราบ่กินหนูครับ เดี๋ยวบ่าวนิคมกินผู้เดียวฮะ
กินอ่อมไก่ โอ้ เราใส่ผักหลาย
ๆ ผักนำข้างเฮือนนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้บ่าวนิคม แล้วก็
เมียเมาสาวหนองบัว
น่า คนละช่องนะครับ คนละช่อง แต่ว่าอยู่นำกัน
อ่ะ ฝากแหน่เด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย